สวัสดีค่ะ PK Park DIY วันนี้บรรณารักษ์อ้อมจะพามาทำใยแมงมุมกระดาษกันค่ะ ไปดูวัสดุและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ กระดาษสี เทปโฟมกาวสองหน้า ดินสอ กรรไกร ตัดกระดาษสีขนาด A4 1 แผ่น พับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยม และตัดส่วนเกินออก เริ่มพับครึ่งกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยมอีก2 ครั้ง ใช้กรรไกรตัดรอบนอกของใยแมงมุม ตัดให้เป็นโค้งโค้งนิดหน่อย จากนั้นวาดเป็นรูปใยแมงมุม โดยกำหนดความกว้างของแต่ละช่องตามต้องการ เริ่มตัดตามรอยที่วาดใยแมงมุมแต่ละช่องจนสุดกระดาษ จากนั้นค่อยๆคลี่กระดาษ เราก็จะได้ใยแมงมุมแล้วนะคะ นำกาวสองหน้าตัดแปะด้านหลังแมงมุม และนำแมงมุมตกแต่งเพื่อความสวยงาม แค่นี้เราก็จะได้ใยแมงมุมกระดาษน่ารักน่ารักแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใยแมงมุมกระดาษ เด็กๆลองไปทำกันดูเป็นของตกแต่งกันได้นะคะ อย่าลืมนำมาอวด PK Park กันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ